มีผลวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าบริษัทที่ให้คนเนี่ยนะคะสามารถนำสัตว์เลี้ยงมาทำงานด้วยจะช่วยลดความเครียดของคนที่ทำงานลงได้นะคะก็เลยมีหลายบริษัทค่ะเปิดนโยบายเหล่านี้เช่นเดียวกับสตาร์ทอัพในแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาค่ะที่ให้นำสุนัขเข้ามาในที่ทำงานได้ด้วยลดความเครียดแล้วก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ด้วยค่ะศูนย์เทคโนโลยีในลอสแอนเจลิสนะคะที่ถูกห้อมล้อมด้วยบริเวณซานตาโมนิกาและชายหาดเวนิสได้ชื่อว่าเป็นซิลิคอนบีชหรือว่าเมืองหลวงแห่งบริษัทสตาร์ทอัพซึ่งบริษัทส่วนใหญ่ที่ตั้งอยู่ที่นี่ก็เหมาะสำหรับการนำสุนัขมาทำงานด้วยกำกำค่ะซึ่งเป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตในซานตาโมนิกาสุนัขจะได้รับการต้อนรับอย่างดีเนื่องจากพวกมันจะไม่รบกวนการทำงานของพนักงานสุนัขบางตัวนะคะเมื่อมาถึงออฟฟิศมันก็จะทักทายพนักงานคนอื่นๆอย่างเป็นมิตรและพวกมันก็จะได้รับรางวัลเป็นขนมขบเคี้ยวนั่นเองสำหรับนโยบายการเลี้ยงสัตว์นะคะของกำกำจะเปิดให้เฉพาะการนำสุนัขมาทำงานที่ออฟฟิศด้วยเท่านั้นแต่ในอนาคตอาจจะขยายไปถึงแมวและสัตว์เลี้ยงอื่นๆซึ่ง ซี อี โอ ของกำกำยอมรับนะคะว่าทางบริษัทพยายามที่จะทำให้พนักงานสามารถนำสุนัขมาทำงานด้วยแต่ก็ต้องเผชิญกับข้อจำกัดหลายอย่างอย่างบริษัทของเขาเองก็ต้องพยายามต่อรองกับเจ้าของพื้นที่เช่าสำนักงานเพื่อให้อนุญาตนำสุนัขมาที่ทำงานด้วยพนักงานบางคนบอกค่ะว่าการมีสุนัขมาอยู่ในที่ทำงานทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านเหมือนได้นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นยังไงอย่างนั้นที่สำคัญการทำงานแต่ละวันก็มักเผชิญกับความเครียดอยู่แล้วแต่พอมีสุนัขมาอยู่ด้วยแบบนี้ก็จะช่วยลดความเครียดลงไปได้เป็นอย่างดี เทรดิซี่นะคะบริษัทด้านการตลาดออนไลน์แฟชั่นสำหรับผู้หญิงก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ส่งเสริมให้พนักงานสามารถนำสุนัขมาทำงานที่ออฟฟิศได้เช่นกันเห็นได้จากภาพติดฝาผนังที่ออฟฟิศก็จะมีภาพสุนัขพันธุ์บลูด็อกขนาดใหญ่ติดอยู่ด้วยสุนัขบางตัวนะคะจะนั่งอยู่ในห้องประชุมบ้างนั่งอยู่ใต้โต๊ะหรือบนโต๊ะทำงานของพนักงานบางตัวนะคะนั่งอยู่บนตักของเจ้าของด้วยซะเลยค่ะ ซี อี โอ ของ Tredici ก็เลยบอกว่าพนักงานของเขาชอบที่จะนำสุนัขมาทำงานด้วยและเขาก็มองว่าเป็นผลดีต่อธุรกิจนะคะเพราะว่าพนักงานจะใช้เวลาในการทำงานที่ออฟฟิศยาวนานขึ้นขณะที่บริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีทั้งหลายก็ควรที่จะอนุญาตให้พนักงานนำสุนัขมาเลี้ยงที่ทำงานได้ด้วยเพราะมันจะช่วยให้พนักงานมีประสิทธิภาพในการทำงานได้มากขึ้นจริงๆสำหรับบริษัทสตาร์ทอัพนะคะที่พนักงานต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ต้องทำงานอย่างหนักด้วยความเครียดนะคะนอกเหนือจากการหาไอเดียใหม่ๆแล้วการนำสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงมาในที่ทำงานก็ช่วยให้พนักงานเหล่านั้นผ่อนคลายแล้วก็เกิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยคนไทยถ้าอยากจะนำเรื่องราวเหล่านี้ไปใช้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์แต่อย่างใดค่ะ